ซองเล็กๆ เจ้าเคยลองเบิงไป นะครับลองแล้วเจ้าสิติดใจนะครับโฟที่ห้วยมันหันผิดด้านนะครับ ต้องหันด้านนี้ขึ้นนะครับ ตัวนี้นะครับผลิตภัณฑ์ตัวนี้ รากยาวขาวเฟื้อยนะครับ หาอาหารเก่งนะครับ เขานะครับหน้าเขาสำหรับหน้าเขาปีนี้นะครับ มั่นก็ได้นะครับอ้อยก็ดี ลองเปิดใจเบิ่งนะครับ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับโฟที่ นะครับ เพื่อนๆสนใจนะครับอยากซื้อให้พ่อให้แม่ไปลองติดต่อผมได้นะครับ ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับ บ่มีบวกเพิ่มนะครับเด้อพิเศษเลยนะครับบ่มีบวกเพิ่ม จะได้ฝากไว้แล้วกันนะครับโฟที่ ครับผม เกษตรนักเรียนนะครับเกษตรกรรุ่นใหม่ นะครับเฮ็ดจังใดก็ได้นะครับ ให้เฮาลดต้นทุนนะครับเพิ่มผลผลิตนะครับโดยเฉพาะปุ๋ยนะครับเฮ็ดจังใดก็ได้ลดให้มันลดได้หลายกว่า 50% นะครับอันนั้นเฮาจะสามารถลดต้นทุนได้แล้วนะครับก็มีผลิตภัณฑ์ โฟที่นะครับ ตัวนี้นะครับ แนะนำเพื่อนๆนะครับแนะนำเพื่อนๆใส่เลยนะครับผมใส่มาแล้วนะครับ ปลูกอ้อยก็ใส่มาแล้วนะครับลดปุ๋ยไปเครื่องนึงนะครับนี่ก็เลยมา เบิ่งหน้าเขา ครับ ตัวนี้ คุณสมบัติมีอย่างนะครับ เอาง่ายๆคือคล้ายๆฮอร์โมนนะครับ ตัวนี้มีอยู่5 กรัม นะครับ ส่วนน้อยๆนะครับ การผสมนะครับ1ช้อนต่อน้ำ20 ลิตรนะครับนี่ครับช้อนน้อยๆครับนี่ ช้อนกาแฟเฮานี่ ครับ1ช้อน น้ำ20 ลิตรนะครับตอนเริ่มต้นนะครับตอนเริ่มต้น นะครับ ซองนี้ ตักได้อยู่ประมาณ40ช้อนขึ้นนะครับ40ถึง45ช้อนนะครับ ใส่ได้อยู่15ถึง20 ไร่นะครับต่อ1ซอง นะครับเป็นไงครับ ต้นทุนเขาลดบ่นะฮะ แต่ขยันหน่อยหนึงขยันฉีดฮอร์โมนนะครับขยันสะพายเปหน่อยหนึงนะครับถ้ายุคใหม่ก็ ซื้อโดรนนะครับเด้อแนะนำซื้อโดรนนะครับมันก็สะดวกสบายนะครับ1ช้อนต่อน้ำ20 ลิตรนะครับส่วนน้อยๆนะครับ เป็นนวัตกรรมนะครับจาก ประเทศอิสราเอล นะครับ เป็นสูตรอีออนนะครับเป็นสูตรอีออนนะครับฉีดไปนะครับการฉีดนะครับผมแนะนำวิธีการฉีดก็คือฉีดแต่ตอนเช้านะครับ6 โมงเช้าถึง10 โมงนะครับ ตอนแรงตอนบ่ายบ่แนะนำนะครับ เพราะว่าพืชฉีดไปแล้วปุ๊บ1 นาทีนะครับเพราะว่ามันเป็นสูตรอีออน ซึ่งเล็กมากเล็กก็นาโนนะครับ สามารถให้พืชนำไป กินได้เลยสังเคราะห์แสงได้เลยนะครับตรงนี้คือข้อดีของ 4T นะครับ กะให้เพื่อนๆลองเบิ่งนะครับให้เพื่อนๆมาลองเบิ่ง นะครับ อย่าเพิ่งเชื่อผมก็ได้ซื้อไปจากซองปุ๊บนะครับไปลองเบิ่งนะครับ กับพืชที่เขาปลูกว่ามันอ้อย นะครับหรือข้าว นะครับ แล้วบ่ต้องห่วงนะครับทางบริษัทเขามีโปรชัวร์ให้ สมมติหน้าเขานะครับผสมจากซ้อน ตอนอายุยังน้อยๆจังซี่นะครับผม จะมีบอกเบิดเลยนะครับมันก็มีบอกคือกันอ้อยก็มีบอกคือกันนะครับ พวกพริกต่างๆนะครับได้เบิดนะครับได้เบิดนะครับ จังได้ก็ฝากด้วยนะครับผลิตภัณฑ์ใหม่นะครับ 4T นะครับเนาะการนี้ก็ช่วย ลดต้นทุนเฮาได้นะครับเพิ่มผลผลิตนะครับ ขอบคุณครับ